จะเป็นยังไงเมื่อ Midnight Barista มาลองเล่นเครื่องทำกาแฟที่ขายตามห้างกันบ้าง ไปดูกัน ตัวนี้นะคะเบลยืมเพื่อนมาเพราะว่าเพื่อนใช้อยู่ เดี๋ยวเบลจะเปิดให้ดูนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังทำความร้อนอยู่นะคะ หลังจากเปิดแล้วใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ที่จะทำความร้อนเสร็จสมบูรณ์ ไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ portafilter นะคะ ซึ่งเบลคิดว่าใส่ประมาณ 15 กรัมก็น่าจะเต็มแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปลองดูว่าใส่แล้วเป็นยังไง ตอนนี้นะคะใส่หมด 15 กรัมแล้ว ลองใช้เข็มเกลี่ยๆดู แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ tamper อันนี้ tamp นะ แน่นมาก อันนี้คืออัดเข้าไปประมาณ 15 กรัม แล้วก็แบบมีหกบ้างนิดหน่อย โอเค กดแบบ2ช็อตนะ เรามาดูกัน คือจะบอกว่าคิดว่าน่าจะกดแน่นไปอะน้ำไม่ไหลเลย กดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย น้ำออกแค่นี้ เห็นปะ เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าแรงดันของเครื่องอะไม่สามารถ ดันออกจากกาแฟ ที่เราบดเท่ากันกับเครื่องตัวใหญ่ได้เบลเลยคิดว่าเบลต้องบดกาแฟให้หยาบขึ้น แล้วก็ใช้กาแฟน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราลองกันใหม่กับกาแฟที่มันเป็น Dark Roast เลย เพราะว่าเมื่อกี้แอบชิมแล้วแบบเปรี้ยว เนื่องจากเราใช้คั่วกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่คั่วเข้มขึ้น แล้วก็ปริมาณน้อยลงก็บดหยาบขึ้น แต่ว่าจะเห็นว่ามันมีสีของคั่วอ่อนติดมาด้วย เพราะว่าไม่ได้ล้างเครื่องบดดีขนาดนั้น เอ้ย ดีขึ้นแล้ว มันไหลแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือกด2ช็อตเลย เบลคาดว่ามันจะ หยุดช็อตให้เอง เสร็จแล้ว ได้มาแล้วนะคะ กาแฟ double shot จากเครื่อง ก็มีความเข้มมากเพราะว่าใส่เป็นคั่วเข้ม เบลคิดว่าเครื่องแบบนี้น่าจะเหมาะกับคั่วเข้มมากกว่าคั่วกลางหรือคั่วอ่อน เพราะว่าแรงดันมันไม่สามารถ สกัดรสชาติออกมา ได้รุนแรงมาก ถ้าใช้กับคั่วเข้มแบบนี้รู้สึกว่า ความขมของกาแฟ น้อยลงเยอะเลย ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างทำให้ทุกคนคนใช้งานเนี่ยเกิดความสะดวกสบายในการทำระหว่างวัน เพราะว่าเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะกดช็อตเท่าไหร่ เขาคิดมาให้แล้ว เราปรับแค่เบอร์บดกับเมล็ดกาแฟ ซึ่งมันก็ดูแบบดูง่ายดูตอบโจทย์ดีนะ แต่ว่าถ้าถามเบลว่าอันเนี้ยต้องผสมนมอ่ะ กินอย่างนี้ไม่ได้ แต่หมายได้ว่านะ คือมันโอเค คือมันดีในแบบของมัน มันแค่ไม่เหมาะกับเรา Cheers ค่ะ